กา
เมย์ยืนสิลูกยืนยืนยืน ยืนลูกยืน
กากราบสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ จริงๆแล้ว
เป็นซาวแท็กพี่เป็นซาวแท็ก
จริงๆแล้วนี่ก็เป็นการแสดงของปีสามแต่ว่าหนูนี่เป็นรุ่นน้องที่แสนดีมาซอย
เฮ้ยไม่ทัน เอาสายตรงมาตรง
บ้านผมบ้านผม
อ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ แล้วก็จะมาพบกับละครเรื่องนี้เลยค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพบกับเรื่องนี้เลยครับ เอาภาษาไทยแล้วเหรอ
ณคฤหาสน์หัสดินฤดีสุธีสวัสดิ์ทัศนสถานอวตารนคร
ชื่อมันสั้นไป
มีเจ้าคุณปู่ซึ่งเป็นเจ้าของคฤหาสน์แห่งนี้ อาการป่วยของเขามาลำมาล่อลำไส้งอคอตลับตับกระพือสะดือระบมระดมหัวใจเพราะเจ้าคุณย่าภรรยาที่เสียชีวิตอย่างกระทันหัน มาประสบอุบัติเหตุด้วยการโดนหมากระเป๋ากัดทำให้สมองไหล ไตทะลักชะงักหัวใจลำไส้เลื่อนกระเทือนขาขาดเป็นบาดทะยักแขนหักสองข้างเสียชีวิต เจ้าคุณปู่เสียใจมาก อาการก็ทรุดลงทุกวันทุกวัน ท่านจึงตัดสินใจเขียนพินัยกรรมไว้ให้แก่ลูกๆของตนเพื่อไม่ให้ลูกๆแยกสมบัติกัน เรามารู้จักกับลูกคนโตของเจ้าคุณปู่ เธอมีนามว่าคุณหญิง รินฤดี เธอเป็นคนมีนิสัยปากคอเลาะร้ายหน้าไม่อายชอบทำลายข้าวของประจบประแจงยุแยงตะแคงร่วงมีผัวหนึ่งคนแต่เสียชีวิตเนื่องจากน้ำตกตกน้ำน้ำ ตกน้ำน้ำเข้าปอดลูกอ๊อดเข้าจมูกน้ำมูกติดคอหมอให้ยาผิดมีลูกหนึ่งคนชื่อไอรยา เป็นคนมีนิสัยติดหรู เธอมีนิสัยติดหรูฟู่ฟ้าบ้าบอคอแตกสายแปลกแต่ดันประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์หน้ารถชนหน้าตาถลนก้นแหกจึงไปทำศัลยกรรมมา และมารู้จักกับลูกคนที่สองของเจ้าคุณปู่เธอชื่อกฤษณา เธอเป็นคนผู้ดีมีสกุลลุนชาติสะอาดสไตล์แต่ชายไม่คบชอบตบไม่ยั้ง และลูกคนสุดท้าย ลูกคนที่สามเป็นลูกที่เจ้าคุณปู่ไปได้กับนิโกตอนไปต่างประเทศ อันนี้เราละไว้และลูกทุกคนล้วนแต่อยากจะครอบครองสมบัติของเจ้าคุณปู่กันทั้งนั้น และวันเปิดพินัยกรรมก็มาถึงทุกคนก็มานั่งหน้าสลอนที่ห้องโถงกลางคฤหาสน์หัสดินฤดีสุธีสวัสดิ์ทัศนสถานอวตารนคร เจ้าคุณปู่ซึ่งนั่งอยู่บนโซฟาแบบจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ เจ้าคุณปู่ก็พูดว่า
ท่านพ่อคะ เป็นไรท่านพ่อ มีอะไร
แม่แม่แม่ไม่ชินกับท่านพ่อแม่เลยอ่ะแบบไอประจำเลยอ่ะ
มีเหยียบตีนแม่ คุณพ่อคุณพ่อเป็นไรอะคะคุณพ่ออย่าพึ่งค่ะอยู่กับลินลดีก่อนนะคะเนี่ยคุณพ่อคะตั้งแต่เกิดแต่อะไรเนี่ยหนูโตคนแรกเลยนะคะหนูเป็นลูกคนแรกนะหนูต้องได้ทุกอย่างทุกอย่าง คุณพ่อคะ หนูเชื่อค่ะความมั่นใจของคุณพ่อ ไม่ช้อนค่ะ ไม่เอาค่ะ ไม่ช้อนลินลดีอะค่ะ คุณพ่อคุณพ่อมีอะไรจะบอกคุณลูกบอกมา
คือ
บอกมา ชื่ออะไรนะ อายาลา เราไปเอากาแฟมาให้คุณพ่อแล้วคุณพ่ออยากนะโอวัลตินโอวัลตินอะไรคะโจ๊กโจ๊กโจ๊ก
โอ้
คุณพ่อยังไม่ชินเหรอคะ
คือวันนี้เนี่ยวันนี้ วันนี้บทบทมีบทบอก
คุณพ่อพูดอะไรไม่ได้ยินเลย
คือบท
คุณพ่อ คุณพ่อพูดอะไรอะคะ
อย่าเล่น ไปดู ไปดู
ไม่เกลินละดีจ้ะ